ใบบัววันนี้มีอะไรวิ่งตามดูแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ Baibua Family นะคะ ก็จะพาไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์เดี๋ยววันนี้เราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ แล้วก็จะมีมาให้ชมนะคะว่าในซาฟารีเวิลด์มีสัตว์อะไรเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ด่านแรกที่เราไปนะคะ
แรดหนู หนู เฮ้ยทำไมหนูตัวรอบแบบนี้อะ
ไม่ใช่หนูลูก แรดก็คือแรด
เฮ้ยแล้วมันวิ่งเสยรถเนี่ย
โอ้ตายรถ
หงายท้อง
มันมีอะไร
เฮ้ย มีอะไรอยู่ตรงหัวด้วยขนขน
สังเกตดูเหรอบัวอะไร
ไปเหอะ
ฝ่ายน้ำเงินจดจดจ้องจ้องนะครับ โอ้แดงไม่รีรอใส่เลยครับ อ๋อรถกำลังจะมาครับ
ตรงนี้วิวสวยมากเลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ
บรรยากาศดีมากๆเลย
งา
อันนี้เราก็จะนั่งรถชมวิวนะคะ จะมีสัตว์ที่อยู่สองข้างทาง
เขาไม่ให้ลง เขาไม่ให้ลงจากรถนะคะ เพราะว่า
บางทีสัตว์ก็จะ อ่า คือทำอันตรายเราได้ หรือบางทีเราก็
ไปรบกวนเขา
เราถึง ใช่ค่ะ เราก็จะนั่งบนรถแล้วก็ขับชมนะคะ
ชมวิว โอเค
ดูก่อน
นี่เสือ
นี่นี่
อันนี้เสือ แต่อันที่มี
นี่ไงนี่ไงบัวบัว
ฮะ
ดูดูดู
<gasps>
สิงโตสิงโตเจ้าป่า
สิงโต
อะไรอะไร
ไรอ่ะ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้มี ที่บอกนี่บอกที่ว่าสิงโตมันขึ้นต้นไม้ได้อะถ้าเราไปอยู่ต้นไม้
ได้
มันก็กินเราได้สิ
แต่ว่าไม่ถ้าถ้าหันตรงแล้วมันก็ขึ้นไม่ได้แล้ว
อ๋อเราสิไลขึ้นได้
แล้วแล้วไม่มีง่ามมันก็ขึ้นต้นมะพร้าวได้ไง
อ๋อเออ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนยีราฟนะคะ ก็จะเป็นโซนที่เด็กๆชอบนะคะ จะมีการให้อาหารได้ด้วย อุ๊ย ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นแมวน้ำ นี่เขาก็จะมีความสามารถพิเศษด้วย ก็จะขอบคุณนะคะ น่ารัก ต่อไปนะคะก็จะเป็นโซน
นกแก้ว นกแก้ว
ไปดูนกนะคะ
นกแก้ว มีนกแก้วด้วย นี่คือนก อันนี้ขนฟูชอบ มันจะเป็นขนแบบ เออ อันนี้คือจระเข้ คือ นี่คือโซนอะไรสักอย่างเหมือนแมวน้ำแต่ว่าไม่รู้แต่ว่ามันคือ
เป็นโซนดูปลา
ไม่มันมี
เป็นอุโมงค์ปลา
เนี่ยมันมีตัวอะไรอยู่ข้างในด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้เป็นปลายักษ์เปล่า
ไม่ใช่ปลายักษ์อะไรกินผัก
กินผักไง ปลาก็ต้องกินพวกสาหร่ายอยู่แล้ว
ปลากินน้ำ
ชอบไหมชอบไหม
ถ้ามันน่ารักมันเหมือนตัวอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ต่อไปนะคะเราก็จะข้ามสะพาน สะพานไม้นะคะ เราจะไปร่องเรือกัน
ตัวอะไรเพิ่งมาเลย
นี่ก็
โน่นมีคนป่าด้วย
ไปดูกันนะคะเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาฝากนะ
นั่นเขา นั่นเขาถามแล้วใบบัวใช่ไหม เขาจะทอดแหใบบัว
บัวมานั่งข้างหลังไหม
บัวบัว ปลอมลิงปลอมของปลอมทั้งนั้นแหละ
ปลอมลิงปลอมน่ะ นี่เด็กกลัวหนึ่งอัตรา ไอ้บัวมันไม่มีอะไรลืมตาดูแล้ว เป็นไรกลัวเหรอ นี่ก็เลิกกินแล้วนะคะวันนี้
ลิง
ไม่ทำอะไรค่ะมันยืนนิ่งๆ
หมดแล้ว
ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราถึงทางออกแล้วเนี่ย ดูคิงคองดูคิงคองตัวเบลอเลย ไอ้บัวดูแล้ว มันไม่ทำอะไรน่ะ เขาแค่ทักทายเฉยๆ
จับใบบัวเลย
ผ่านไปแล้วค่ะตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ในถ้ำมืด
อ่า ตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้วครับ ตายตายใบบัวไม่ได้เห็นอะไรเลย
หนูกลัว คนไหนมาถึงเนี่ย
Fantastic action.
เรามีหนึ่งตัวครับกับรูปนี้เลย
นะโมตัสสะภะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
ไม่ต้องนะคะ หนึ่งสองสาม
เย้
สุดยอด ไหนขอเสียงกรี๊ดทางด้านขวาหน่อย
ซ้ายมือยอย
สุดยอดมากมาทางด้านหน้าด้วยนี่
โลมาครับเป็นสัตว์ลูกหนุนครับเลี้ยงลูกด้วยนมนะ
ก็สำหรับหนึ่งวันนะคะที่พาลูกมาเที่ยวซาฟารีเวิลด์นะคะสำหรับใครที่มีโอกาสก็อยากให้พา
แม่ แม่ชอบนกแก้วแม่ชอบไอติมนกแก้วไหมแต่หนูชอบโลมาด้วยนะ
อ๋อลูกมีความสุขมากเลยนะคะในหนึ่งวันเรียกว่าแบบเป็นวันที่คุ้มแล้วก็เป็นเวลาคุณภาพให้กับลูกๆมากเลยนะคะ
และหนูก็ได้พัดโลมามาด้วย
ใช่ค่ะยังไงก็
ได้ตุ๊กตาด้วย
อย่าอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย